ทางนี้ เออ เออ เออ
หัวจะบวมไหมเนี่ย
สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับชมและน้องอเล็กหุยวันนี้น้องอเล็กกลายเป็นเบคอนไปแล้ว <laughs> ไปโอเค วันนี้เราจะพาทุกคนไปบุก หนีออกจากร้านพิซซ่าซึ่งเราไม่สามารถออกไปทางนี้ได้นะทุกคน
โอ้ ย ว้าแม่
นี่เราติดอยู่ในร้านพิซซ่านะทุกคนตอนนี้นะ เราต้องหาทางออกพิซซ่าหัวคนทุกคนดู
แม่ลงมาดูนี่ดิ ทางออก
ทางออกไหนอ่ะ
มากดไม่ได้นี่ไง กด
โอ้เราลงมาที่ไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้ โห
นี่คือโรงงานทำพิซซ่าเหรอเนี่ยทำไมมันมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เล่นกูเกิลที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ชึบดูสิแบบมีหัวมีอะไรด้วยเต็มไปหมดเลยน่ากลัวมาก นี่เขาวางกับดักไว้จับอะไรอ่ะทำไมแบบ ตายตายตายใช่เหรอ
จับคนค่ะจับคนจับคน
แล้วอันนี้คืออะไรเฮ้ยเฮ้ย
พิซซ่าอะไรเนี่ยขอกินหน่อย
เขาให้วิ่งตามพิซซ่าปะนั่นไงมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาเร็ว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 ว้าว เฮ้ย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  เฮ้ยโดด น่ากลัวไป
หนูไม่เจอตัวอะไรเลย แม่ค้าหนูไม่เจอตัวอะไรเลยค่ะ
โอ้ย เฮ้ยจะ
แม่หนูโดนยาพิษอะไรไม่รู้เป็นเม็ด
อ้าว ทำไมแม่ไม่ตายอ่ะ แม่ไม่ตาย
แม่ เออ
เออ
ขี้โกงได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเกมนี้มันสร้างไม่เนียนไม่เนียนนะครับ
ต่อไป ไต่ท่อไต่ท่อ
มันไม่ใช่ไหนมันเข้ามาเล่นด้วยนะ
เอ้ยมีเบคอนสองคน
เอาไว้สีขาวนะแม่ไม่ใช่สีเทา
ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยตกกระจายหมดเลย
อุ้ยตาขาวเฮ้ยทำไมมันมีฝันวะ
โอ้นี่มันนี่ห้องน้ำเหรอห้องน้ำทำไมอ๋อมันอยู่ในกระจกใช่ไหม โอ้ นี่มันอยู่ในกระจก
ขออุจิแป๊บ
ดูดิดูหน้ามันแล้วมันมองแบบมันมองตามด้วยโอ้ย
แล้วทำไมมันไม่มองตามหนู
มันมองตามเนี่ยไปเร็ว
บัก
เฮ้ยโอ้ดูตรงนี้ดิ โอ้น่ากลัวมากดูโอ้
มีมุมมีแมงมุมตัวใหญ่ด้วยแล้ว
โอ้ยแม่ อะไรอ่ะ
เจอตัวเชฟแมงมุม
เห็นเหรอ
เชฟแมงมุมทำไมมันมีหลายตัวจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้า
นี่ไงนี่เนี่ย
โอ้แล้วจะข้ามไปยังไงเนี่ย
ไม่เห็นชื่อหนูไหม
เห็น
เคยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ้า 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 ให้ลงไปเหรอ ตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตายใช่ไหม ตกกระจายหมดเลย
ให้ดูข้างหน้าดิ
โอ้โห
มันก็ไม่เคยเห็นอ๋อให้เหยียบปุ่มให้เหยียบปุ่ม
เดี๋ยว ใช่หรือเปล่า เหยียบแม่เลย
แม่ ก็
ก็แม่อยากรู้
บอกแม่
เอาละใครเหยียบล่ะ
ระวังนะแม่
แล้วประเด็นคือเหยียบคนเดียวแต่โดนหมดเลย
มันเป็นแบบ เหมือนแบบมันจะโมคนอีกคนหนึ่งแม่
ชึบ โอ้ยน่ากลัวมาก โอ้โห
เอาปีเซียน easy easy แล้วก็
เออเชอ
easy
ใช่เหรอ
easy easy easy
easy
โอ้เย่แม่
easy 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 มาก
ที่กลัว ขึ้น up up
ใช่ใช่ใช่ up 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 เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบฮัทเจอฮัทเจอ
up เกม มันมีอะไรขึ้นอยู่ในคอนด้วยนะ
ต่อไปแม่ว่ามันต้องมีตัวนี่ออกมาแน่เล
หัวสี เบอ
ย
ร์ ไม่มี
แม่ยังไม่เข้าไปยังไม่เข้าไป วิ่งก่อนแล้วกัน
พิซซ่า
มันมาทางนี้
ตอนนี้
อยู่ทางไหนอะทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่ ไปต่อ
กลัว
ชืบ
easy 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 เริ่มไม่เริ่มไม่ easy นะ
easy
โอ้ยไม่หรอก
easy โอ้โหแล้วดู นี่มันร้านพิซซ่าอะไรมันมีแม้กระทั่งเลเซอร์ดักจับอะไรเนี่ยโอ้โห
แม่ไอ้ตัวสีขาวนะ
ตกใจอันนี้ต้องโดดข้ามใช่ไหมโอ้โห นั่นไง
เดินหนูฝึกการกระโดด
ไอ้เจ้ ไอ้เจ้
ข้ามเลเซอร์มาตั้งนานแล้ว
ไอ้เจ้ เฮ้ยชิบเรียบร้อยไปต่อไปต่อ
ตัวสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันตัวสั่น อะไรกัน
แล้วเราต้องไปไหนอ่ะดูน่ากลัวมาก
ไม่มีคนใช้อะไรเอ้าเราเก็บทำไม
เราต้องเก็บเหรอเอ้ยเราต้องเก็บอ๋อเราต้องเก็บ
เอาเก็บมาทำไมอ่ะ
นู่นไงเราต้องไปเปิดฝั่งนู้นไงโอ้เขาเอากระดูกมาแขวนไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมีคาดิเชนมั่งด้วยอ่ะ
เฮ้ยเชื่ออะไร แอนิเมชัน
อาไม่ดีค่ะ
<laughs>
ดูไม่ชัดอ่ะ
โอเคไปกันต่อโอ้โหโอ้โห
ไม่ได้โดนอะไรเลย
คืออะไรอ่ะ เอ้า คือมันต้องวิ่งหลบเหรอ โอ้
รอก่อนแม่รอไปไปไป ต้องรอจัง
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า ผ่านโอเคไปต่อไปก่อนนะเพื่อน อุ้ยมีอะไรด้วยเนี่ยโอ้โห โอ้เราต้องวิ่งผ่านตรงนู้นไปใช่ไหม อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวอุ้ยดูแล้วดูข้างล่างสิโอ้โหถ้าหล่นลงไปนี่คือเราตายเลยนะเนี่ย
เพื่อน เราถ่ายคลิป
โอเคทุกคนไปต่อ
โอ้ยเยอะก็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 เยอะ
จะหลบยังไงอะ โอ้โห
ทำไมไม่ไปได้ เหมือนหนูเลยตรงเนี้ยทางนี้แหละแม่
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่า hard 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 เขาซุปเปอร์ไซยา
เอ้ยผ่านแล้ว
เอ้ยกว่าจะผ่านได้
ไปต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้เราใส่ไปไหม
ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไง
ว้า
ว้าวโดนขังเอาแล้วจุ่มลงในลาวา
ไม่ได้จุ่มในโรงพยาบาล
ข้างล่างมันมีลาวา
เฮ้ยจะไปยังไงอะ
เราจะโดดไปยังไง เฮ้ยเหรอ ไปต่อ โอ้ย แล้วดู นี่คือลาวาที่เขาเอาไว้แบบแทนไฟใช่ไหมแบบ เขาใช้ลาวาในการอบอันนี้ เออ เออ
หัวจะบวมไหมเนี่ย หัวบวมเปล่าแม่
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปไป go
This way เขาถามว่าไปทางนี้ไหมใช่ไปทางนี้เลยไป
อ้า
เขาบอกให้ไปทางนี้ไง
โอ้ต้องไปเกิดไหนวะ
เกิดไหนวะน่ะเราเกิดตรงนี้
อุ้ยรอดไป ขึ้นตรงนี้
ไปเร็ว มาทางนี้มาทางนี้ เก็บขอบ
ไม่ได้
เฮ้ยนี่ exit แล้ว
รอด้วย
ใช่จริงหรือเปล่า เราจะดูทางออกแล้ว
วิ่ง
เฮ้ยชื่อไปดูนี่มัน
ไป
exit จริงเปล่า เอ๊ะ เอาเดี๋ยวนะ
ฮะ
เขาบอกว่า run home คืออะไรอะ home run run
ผี แล้ว
เอานี่ไงเราออกมาได้แล้วเหรอ
ยังไม่ได้
ได้แล้วสิ
ได้แต่ข้างหน้าก็คือเช่นชัย
อ้าวเหรอ ว้า
เว้
ว เราเห็นคนที่เพิ่งเข้ามาติดอยู่ในร้านพิซซ่าด้วย
เห็นปะ ไปไปไป
เราต้องไปต่อ
หนึ่งสองสาม
มันจะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ นั่นไง ว่าแล้วว่ามันไม่ง่าย ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วว่ามันไม่ง่ายหรอกมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
เย้หนูไม่ได้ไว้แม่สักหน่อยไว้
เอาใหม่ก็ได้วะ
เอ้ยไงไปเนี่ยไอ้ดิ้ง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 
มันมาทางนี้ ทางนี้เราต้องไปทางนี้ ผ่านแน่นอนผ่านแน่ๆไปทางไหนทางไหนทางนี้เหรอ
มันต้องไปทางนี้ทางนี้ แม่ดูข้างหลัง
ว้าวนี่คือเราออกมาได้แล้วเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ชิงช้าอันนี้ม้ากระดกลูก
ไปกันต่อคะ
อ้าว ดึงดอง
นั่ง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 
ดึงดอง ดึงดอง
นั่งนั่ง
ดึงดองดึงดองดึงดองเอ้ยอันนั้นมาเล่นเองอ่ะ เนี่ยผีหลอก
เปล่ามันบังคับอันนี้มันแบบ auto ไม่ auto มัน auto ให้เรา
ไหนอ่ะ
มันต้องมัน คือมันชิงช้าเองไม่ได้มันต้องแบบให้คน
นี่อะไรเคยเล่นอันนี้หรือเปล่า ดงดิ้งดงดิ้งดงโอ้
ไม่เคยเลยอะ
มึนหัวมาก ไม่มีชิงช้าด้วย
ไม่เห็นอะไรอยู่ตรงนั้นไหม
เห็นได้ไง
ฮาปาลี
อาเจ้า โอ้ กระเด็น โอเคเอาละทุกคนในที่สุดเราก็หนีออกมาจาก “ร้านพิซซ่า” ของเจ้าลุงหนวดออกมาได้แล้วนะทุกคนหูแบบเป็นด่านที่ ใครอยากจะลองเล่นนะเดี๋ยวชมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเข้าไปเล่นกันดูได้นะทุกคนสนุกโอเคทุกคนก็อย่าลืมนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์นะคะคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาเราลงนะ สำหรับวันนี้ชมและน้องอเล็กไปก่อนแล้วนะ
ไปแล้ว อ้าวติดบ้า